กุ้งสด แซลมอนโอ้ ฉ่ำๆเลยจ้า สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มาค่ะพี่น้องมื้อนี้ได้เมนูส้มตำแซ่บๆเนาะจ้ะตำซั้วแซลมอนดองกุ้งสด แซลมอนดองแล้วก็กุ้งพี่น้อง คุณนะอู้ ตาแซ่บแห้งสีแบบนัวๆเลยจ้ะ แล้วก็มีไผเคยกินอันนี้เนี่ยจ้ะ กระเพาะไก่ผู้ใดเคยกินเนี่ยจ้ะพี่น้องนี่อันนี้ม้วยทอดห่อหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง หนึ่งห่อ แบบนี้ หนึ่งห่อเด้อค่ะพี่น้องสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทอันนี้ทอดทอดให้แล้วเด้อค่ะพี่น้องแต่ว่าถ้าเอาไปกินก็คือทอดซ้ำอีกรอบนึงเด้อค่ะพี่น้องก็จะได้เป็นแบบนี้เนาะจ้ะนี่ นี่เอ้า ซิมเบิ่ง อืม อืม กรอบมาก อืมอร่อย กระเพาะไก่ ห่อหนึ่งเลยบักหลายนึงค่ะพี่น้อง กระเพาะไก่บ่มีรสชาติเด้อพี่น้อง ถ้าผู้ใดเอาไปกะทอดแล้วกะ เอาเกลือหรือว่ารสดีโรยจักหน่อยพี่น้องแซ่บ มีรสชาติ อืม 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 แซ่บ กินเพลินเลยพี่น้อง อืมพุ่นน่ะ สีแบบนัวคักพี่น้อง แซ่บ <laughs> ของทอด กินกับหยังก็แซ่บพี่น้อง หืม นัวครับพี่น้อง มาเด้อจ้ะแซ่บๆนำกัน ผู้ใดมักกินเมนูนี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้เด้อจ้ะพี่น้อง หรือว่ารับชมอยู่จังหวัดใดเนาะจ้ะก็คอมเมนต์บอกกันได้เด้อจ้ะ อยู่บ้าน หน้าหนาวแต่ว่าอากาศร้อนร้อน บ่หนาวเลย เซาหนาวล่ะ ตอนแรกอันช่วงหนาวแรกๆหนาวสองมื้อ จนได้สั่งเสื้อไหมพรมมาตุนพี่น้อง บัดนี้บ่ได้ใส่ซ้ำ อืม กุ้ง หืม อืม ตำซั่ว เต็มถาดบักใหญ่หนึ่ง แซลมอน อีกสักตอนหนึ่งพี่น้อง อิ่มพอดี โอ้พี่น้อง เผ็ดจนหน้าแดง <laughs> ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน แซ่บค่ะพี่น้องนัวคัก ตำก็ได้ เอ้า ฝากอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดสนใจกระเพาะไก่ทอด อันนี้ อันนี้ส่งห้องเย็นนะคะพี่น้อง ถ้าผู้ใดสนใจเนาะ ส่งห้องเย็น ราคา ถุงละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท สองร้อยห้าสิบกรัม นี่ได้บักหลายเลยค่ะพี่น้อง คือเก่านะคะพี่น้อง ถามว่ากินสดลวดหรือว่ากินมุ่มม่ามกินบ่สุภาพจังใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้า แล้วก็ถ้าไผมักคลิปนี้มักเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ